ครับ
สวัสดีครับวันนี้วันที่ 22 มีนาคม พ.ศ.
ถวายพวงมาลัยกับตั้งเจ้าปอครับ
2567 นะครับอยู่ที่ศาลเจ้าพ่ออาญาตาวครับวันนี้มี
ก็จะมีพร้อมกันนั้นก็จะมีการแสดง
พิธีบวงสรวงเจ้าพ่ออาญาตาวนะครับ
การฟ้อนต้อนรับ
ก็มาดู
นะครับแขก
การ
ที่มาร่วมงาน
เตรียมการนะครับเบื้องหลังการทำกับข้าวบวงสรวงต่างๆนานานะครับ
ก็จะมีการขับลือนะครับ การฟ้อนก็จะมี 3ชุดด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีการขับลือ
ก็
การฟ้อนเจิงนะครับ
แขกเหรื่อก็เริ่มมานะครับอันนี้โต๊ะรับบริจาคนะครับผู้หลักผู้ใหญ่
กับเวลา11 โมงถึงเที่ยงวันนะครับก็จะเริ่ม
กรรมการก็จะอยู่กันที่นี่ นะครับ คนเฒ่าคนแก่ก็เริ่มทยอยมานะครับ
รับประทานอาหารกันนะครับเรากินข้าวกินน้ำด้วยกัน นะครับก็ตั้งแต่ กินข้าวกัน
ก็อันนี้จะเป็นพิธี
ฝ่ายอำนวยการที่ก็ได้เชิญแขกผู้ใหญ่ขึ้น
เป็นเวที
มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็
สันทนาการ นะครับวันนี้จะมี
ครับของเสียงเพลง
ร้องเพลงกันด้วยนะครับ
ไปตาม โอกาสนั้นนะครับเนาะสลับกับ
ก็อันนี้จะเป็นจุดพิธีการนะครับเครื่องเสียงต่างๆนานา
แต่ละกลุ่มที่เรามีตัวแทนของแต่ละกลุ่ม เข้ามา สนุกสนานด้วยกันนะครับก็วันนี้ก็
ก็
อากาศก็ดีนะครับเนาะแดดก็ไม่ร้อนนะครับอากาศก็ดี
อันนี้คุ้มหนึ่งนะครับ
พยากรณ์อากาศก็จะมีฝุ่นอยู่ประมาณ 90% นะครับก็แต่ว่า
ไก่ก็จะเป็นไก่อบสมุนไพร นะครับ
ก็คงจะมีลูกอยู่ทั้งนอกหอของเราเนี่ย
นี่แม่ครัวใหญ่ นะครับ
ตั้งแต่พอเป็นก็พบว่าทางฟ้าอย่างปีผ่านมาก็
ก็จะเรียงลำดับกันไปนะครับคุ้มหนึ่งคุ้มสองนะครับ
ฝนตกวันนั้นก็ ปีนี้เป็นกระปะพายุลูกเห็บนะครับก็พายุ
นี่
ฤดูร้อนนะครับเนาะก็พัดพาขึ้นไปหลายจังหวัดนะครับเนาะไปหลายหลายจังหวัด
ไก่อบสมุนไพรเนาะ
แต่ว่าสองบาทของเฮานะครับในเขตพื้นที่ตำบลเชียงกบาลของเฮาก็บ่ได้รับความเสียหายจากภัยพิบัติในครั้งนี้นะครับก็มีนะครับเนาะ
นี่ครับ
ก็
อันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังการทำกับข้าวนะครับบูชาบวงสรวงนะครับ
ด้วย ตาด้วย อานุภาพนะครับของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในของเฮาบ่ว่าเป็น พระเจ้าองค์โลงตั้งหน้าวัดก็ดีหรือเจ้าพ่อ
นี่ครับมี
จักเจ้าพ่อก็ดีนะครับก็เป็นพ่อเป็นเจ้าพ่อหัวเก่านะครับก็ปกปัก
อันนี้ ลูกเขยเลยนี่เนาะลูกเขยบ้านแพทย์เลยนี่เนาะ
ในบ้านเฮา
สามทหารเสือ
ก็ไม่มีภัยพิบัติสังเกิดขึ้นนะครับฝนตกก็ตกดีนะครับเนาะฝนตกก็มีลูกนะครับ
อันนี้คุมทั้งก่อ คุ้มสี่นะครับ
ตอนนี้ก็
นี่ครับอันนี้ก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะครับรอน้ำงวดแห้งนะครับ
ใน ตั้งตัวเพิ่นก็ได้ทำพิธีตีก็ รับฟังเสียงเพลงจาก ตั้งเชิญเพลงประกอบนะครับซึ่งก็
คุณลุงหน่อยๆแล้วเฮ้ย
ได้รับ
อ้าว
การอนุเคราะห์นะครับจาก
คุ้มห้าครับคุ้มห้า
ท่านรอง สายันโอไทยนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงบาน
ฮะ เดี๋ยว <laughs>
ก็ได้ เพลง
นี่ครับส่วนมาก
ท่านรองและก็ทีมงาน
ทุกเมนูจะเป็นไก่อบสมุนไพรนะครับ
ท่านก็ได้
เพื่อจะได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ
ในการเลี้ยงเจ้าพ่อในที่นี้นะครับก็
โอ้
ของคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ
อันนี้กระทะใหญ่กว่าชาวบ้านเขา
ขอบคุณนะครับ
อร่อยกว่าชาวบ้านเขาแน่นอนใช่ไหม
ไปยัง
อ๋อเหมือนกันเหรอ อ๋อ
สายันโอไทยแล้วก็ ก็รวมกับทีมงานนะครับเนาะพอแนทนะครับพอแนทอยู่ตั้งแน่นะครับเนาะ พอแนทเจอตะพีครับ ไปช่วยจับที่โฮมกันครับ
นี่ก็
มาอยู่ที่เด็กเนาะ
ไก่อบสมุนไพรนะครับเดือดปุดๆแล้วนะครับจะ ตั้งไว้จนน้ำแห้งนะครับงวดลง เหลือเป็นน้ำคลุกคลิกนะครับ อันนี้แม่ครัวกำลัง ขมักเขม้นนะครับ ต้องคนครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ โอ้อันนี้คุมสักก่อนนี่คุมเก๋า คุมเก๋า หอมสดสด อันนี้คุ้ม10นะครับ คุ้ม10ก็ปิดฝาไม่เปิดก็ได้ปิดฝา อบ บางคนก็กระทะนะครับ หามตรงกลางนะแม่ หามตรงกลางนะ เออ เออ
ยังได้สองอย่างเนาะ
เออหันดู
ไม่ว่ากันเด้อ
อันนี้คุ้ม11 12รวมกันนะครับเนื่องจากว่าคนน้อยนะครับ ก็จะมีคนเฒ่าคนแก่นะครับมาร่วมพิธีกัน เรื่อยๆนะครับ โอ้พอนั้นวางช่างขับก็มา อันปนานวันนี้มีครับด้วยเนาะ
มีครับด้วย
อ๋อโอเค
10 โมงนะครับ
10 โมง ดีแล้วครับ วันนี้จะมีขับลื้อด้วยนะครับ เครื่องสักการะบูชาก็จะมีเทียนนะครับดอกไม้ ดอกฝ้ายนะครับเทียน4คู่ดอกฝ้าย4ดอก4คู่เหมือนกันนะครับ
ยางรถมารั่วเนี่ย ยางรถหัว
อยู่ไหน
เดี๋ยวไปซ่อมไหนมั่วนี่
พ่อเลินหัวบ้านนั่นเนี่ยรถอยู่ไหน
ของบ้านเฮานี่เหรอ
ใช่
ไปทางใดอ่ะ
สายไอ้ตรงกลางเนี่ยไปเรื่อยๆอยู่ขวามือ
ถ้าไปเปลี่ยนใหม่มันเอา150อ่ะ
อ๋อ
โอ้โห วันนั่นก็เปลี่ยนน่ะ
ก็เบื้องหลังน่าจะประมาณนี้ครับ